สวัสดีแฟนผีแดงทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่แมนยูสไตล์เราจะมาพบกันเป็นประจำทุกเย็นของทุกวัน กับข่าวร้อนแรงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่อัปเดตสดใหม่ ให้แฟน ๆ ได้เกาะติดทุกความเคลื่อนไหว อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดสมัครสมาชิก เพื่อเป็นกำลังใจและสนับสนุนน้อง ๆ ทีมงาน ที่ตั้งใจหาข่าวเด็ด ๆ มานำเสนอให้แฟนผีทุกวันครับ
อนาคตคาเซมิโร่กำลังถูกตัดสิน แมนยูพร้อมพิจารณาทุกทางเลือก ต่อสัญญา ลดค่าเหนื่อย หรือปล่อยออก พร้อมกันนั้นปีศาจแดงล่าดาวรุ่ง ไอช์ฮอร์น เจ้าของฉายา นิวโทนี่โครส วัย สิบหก ค่าตัวทะลุ ยี่สิบ ล้านยูโร ทั้งหมดอยู่ในคลิปนี้ไปรับชมกันครับ
สวัสดีครับ แฟนบอลปีศาจแดงและคอลูกหนังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแมนยูสไตล์กันอีกครั้ง วันนี้เรามาเจาะลึกประเด็นร้อนที่กำลังเป็นที่ถกเถียงกันในโอลด์แทรฟฟอร์ด นั่นก็คือ อนาคตของคาเซมิโร่กองกลางตัวเก่าชาวบราซิล ผู้เปี่ยมไปด้วยประสบการณ์และแชมป์มากมาย ว่าหลังจากนี้เขาจะอยู่ต่อหรือเก็บข้าวของย้ายออกไป ไปครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังเกี่ยวกับสถานการณ์ล่าสุดของนักเตะรายนี้ให้ฟัง สัญญาของคาเซมิโร่จะสิ้นสุดลงในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบหก และจนถึงตอนนี้ยังไม่มีการเจรจาเรื่องสัญญาใหม่เกิดขึ้นเลย แมนยูไนเต็ดกำลังอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ และการตัดสินใจเกี่ยวกับนักเตะรายนี้ อาจเป็นตัวกำหนดทิศทางของสโมสรในยุคของรูเบนอาโมริมเลยก็ว่าได้ คาเซมิโร่พิสูจน์ตัวเองมาแล้วว่าเป็นผู้ชนะตัวจริง ด้วยแชมป์ทุกรายการที่คว้ามากับเรอัลมาดริดและการเป็นกำลังสำคัญในทีมชาติบราซิล แม้ว่าในช่วงแรกของการมาถึงของรูเบนอาโมริม ในเดือนพฤศจิกายน สองพันยี่สิบสี่ สถานการณ์ของเขาอาจจะดูสั่นคลอนอยู่บ้าง ในช่วงแรกนั้น อโมริมยอมรับว่าเขาเคยมองข้ามคาเซมิโร่ไป โดยให้ความสำคัญกับดาวรุ่งอย่างโทบี้คอเลียร์ที่ถูกปล่อยยืมไปเวสต์บรอม แต่ด้วยความเป็นมืออาชีพและคุณภาพที่ไม่อาจปฏิเสธได้ทำให้กองกลางวัย สามสิบสาม ปีรายนี้ สามารถกลับมาเป็นตัวจริงในทุกนัดของพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ เขาคือกุญแจสำคัญที่ทำให้แดนกลางของยูไนเต็ดเดินหน้าต่อไปได้ อย่างไรก็ตาม ภายใต้การบริหารใหม่ของอินีออส โจทย์ใหญ่สำหรับแมนยูไนเต็ดไม่ใช่เรื่องความสามารถ แต่เป็นเรื่องของอายุและค่าเหนื่อย คาซิมิโร่เป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ได้รับค่าเหนื่อยสูงที่สุดในทีม และการต่อสัญญากับนักเตะวัย สามสิบสาม ปี ที่รับค่าเหนื่อยมหาศาล ย่อมเป็นเรื่องที่ต้องพิจารณาอย่างหนัก แม้จะเล่นได้ดีในฤดูกาลที่มีเกมยุโรปน้อย แต่หากการกลับไปเล่นฟุตบอลในโปรแกรมยุโรปในฤดูกาลหน้า อาจทำให้มีเกมกลางสัปดาห์เพิ่มขึ้น ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อสภาพร่างกายของเขาที่อายุมากขึ้นอีกปี เป็นที่รู้กันดีว่ายูไนเต็ดภายใต้อินีออสกำลังมองหาผู้เล่นที่อายุน้อยกว่าในตลาดซื้อขาย เช่น อดัมวอร์ทัน หรือคาร์ลอส บาเลบา เพื่อสร้างทีมในระยะยาว ล่าสุดลอรี่วิทเวลจากแอตแลนติกได้เปิดเผยในพอดแคสต์ Talk of the Devils ว่า ยังไม่มีการเจรจาระหว่างสโมสรกับคาเซมิโร่เกี่ยวกับข้อตกลงใหม่เลยแม้แต่น้อย วิทเวลกล่าวว่า หากคาเซมิโร่ตัดสินใจอยู่ต่อ เขาอาจต้องยอมรับค่าเหนื่อยที่ลดลง และในสถานการณ์นี้ สโมสรมีความได้เปรียบในการเจรจาอย่างชัดเจน เนื่องจากสัญญาของนักเตะกำลังจะหมดลง ผมคิดว่าไม่มีการเจรจาใด ๆ เกิดขึ้น ผมคิดว่าเป็นหน้าที่ของสโมสรที่จะต้องดูว่าฤดูกาลจะเป็นอย่างไร ถ้าพวกเขาอยากอยู่ต่อ ยูไนเต็ดก็มีอำนาจต่อรองตรงนั้นอยู่แล้ว อนาคตของคาเซมิโร่จึงขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของสโมสรในช่วงที่เหลือของฤดูกาลนี้ และแน่นอนว่าฟอร์มการเล่นของเขาเองก็จะมีส่วนสำคัญอย่างยิ่ง คาเซมิโร่ยังคงเป็นหัวใจสำคัญของแมนยูไนเต็ดในวันนี้ แต่สำหรับอนาคตที่กำลังจะมาถึง สโมสรที่ต้องการลดเพดานค่าเหนื่อย และปรับอายุนักเตะให้เด็กลง จะยังคงให้ความสำคัญกับนักเตะวัย สามสิบสาม ปี ที่ค่าตัวแพงที่สุดคนหนึ่งของทีมหรือไม่ และในทางกลับกัน คาเซมิโร่จะยอมลดค่าเหนื่อยเพื่ออยู่กับทีมต่อไป หรือจะเลือกทางออกที่ให้ผลตอบแทนสูงกว่าในตลาดซื้อขาย เอาละครับ ผมขอสอบถามคุณหน่อย คุณคิดว่าแมนยูไนเต็ดควรเสนอสัญญาใหม่ให้กับคาเซมิโร่หรือไม่ ถ้าเสนอควรเป็นสัญญาที่มีเงื่อนไข ลดค่าเหนื่อยหรือไม่ คุณคิดว่าคาเซมิโร่ยังคงเป็นผู้เล่นที่ขาดไม่ได้สำหรับทีมของรูเบนอมอริมในระยะยาวหรือไม่ คอมเมนต์ความคิดเห็นของคุณไว้ด้านล่างนี้เลยนะครับ
ข่าวต่อไป นาทีนี้คงไม่มีใครฮอตเกินหน้าเกินตาไบรอัน เอมเบอโมปีกตัวจี๊ดหน้าโหดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกแล้ว นับตั้งแต่ย้ายจากเบรนท์ฟอร์ดมาสู่ถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดด้วยค่าตัว หกสิบห้า ล้านปอนด์ เขาก็โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่น กลายเป็นหนึ่งในการเซ็นสัญญาที่ดีที่สุดในช่วงซัมเมอร์ ห้า ประตูจาก สิบเอ็ด นัดแรกกับปีศาจแดงคือสถิติที่น่าทึ่ง ล่าสุด เอมเบโมได้สร้างสีสันให้กับวงการฟุตบอลพรีเมียร์ลีกด้วยท่าดีใจประตูสุดไวรัล หลังซัดประตูที่ สอง ในเกมที่แมนยูไนเต็ดถล่มไบรตัน สี่สอง เขาและเพื่อนร่วมทีมชาวไอวอรี่โคสต์อย่างอามัด ก็ได้ร่วมกันเต้นท่าแปลกๆ ที่ทำให้แฟนบอลสงสัยกันไปทั่วว่าท่าเต้นนี้มันมาจากไหนกันนะ ไปครับเจ้าตัวพูดว่าอย่างไรไปฟัง ผมจะเล่าให้ฟัง ไม่ต้องสงสัยกันอีกต่อไปแล้วครับ ระหว่างการให้สัมภาษณ์กับ เอ็ม ยู ที วี ดาวซัลโวของปีศาจแดงก็ได้ออกมาเปิดเผยแรงบันดาลใจเบื้องหลังท่าเต้นสุดกวนนี้ เอมเบอโมบอกกับเราว่า มันมาจากกิฟต์ของโฮเมอร์ซิมสันครับ ถ้าคุณลองไปค้นหาคำว่าโฮเมอร์ซิมสัน dance ในส่วนกิฟต์ในโทรศัพท์ของคุณ คุณก็จะเจอเลย นี่แสดงให้เห็นว่าแม้แต่ซีรีส์แอนิเมชันระดับตำนานอย่าง The Simpsons ที่อยู่คู่กับเรามาตั้งแต่ปี หนึ่ง
เก้าแปดเจ็ด ก็ยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักฟุตบอลระดับโลกได้ แถมท่าเต้นนี้ยังเคยไปปรากฏในวิดีโอเกมยอดนิยมอย่าง Fortnite อีกด้วย เป็นการผสมผสานระหว่าง pop culture ยุคเก่าและยุคใหม่อย่างลงตัวจริงๆ ฟอร์มอันสม่ำเสมอของเอมเบโมในเดือนตุลาคม ไม่ว่าจะเป็นการยิง สอง ประตูใส่ไบรตัน หรือแม้แต่ฟอร์มโดยรวมที่พาแมนยูไนเต็ดคว้าชัยชนะ สาม นัดรวด ก็ทำให้เขาได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลนักฟุตบอลยอดเยี่ยมประจำเดือนของพรีเมียร์ลีก และคว้านักฟุตบอลยอดเยี่ยมประจำสโมสรไปครองเป็นครั้งที่ สอง แล้วด้วยนะครับ แบบนี้เรียกว่าคุ้มค่าตัวไปบ้างแล้วล่ะ แน่นอนว่าผมมีความสุขมากกับสิ่งนี้ เอมโบโมกล่าว แต่อย่างที่ผมพูดเสมอ ผมคิดว่ามันคือการทำงานเป็นทีม และผู้เล่นหลายคนก็สมควรได้รับสิ่งนี้เช่นกันในเดือนนี้ ดังนั้นผมจึงมีความสุข นี่คือคำพูดที่แสดงให้เห็นถึงความเป็นผู้นำและความถ่อมตัวของเขาครับ นอกจากจะทำประตูได้แล้ว เอมโบโมยังเป็นมิติใหม่ของปีศาจแดงในเรื่องการสร้างสรรค์โอกาสอีกด้วย เชื่อหรือไม่ว่าเขาคือผู้เล่นที่มีค่าคาดหวังในการแอสซิสต์หรือค่า เอ็กซ์ เอ สูงที่สุดในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ โดยค่า เอ็กซ์ เอ ที่ สองจุดห้าสอง หลังจากลงเล่นไป สิบเอ็ด นัด นำหน้าดาวดังอย่างซาก้า เอ็นดียาเย่ และโดกูเลยทีเดียว แม้จะเพิ่งทำไปเพียงหนึ่งแอสซิสต์แต่สถิตินี้ก็บ่งบอกว่าโอกาสงามๆกำลังรอให้เพื่อนร่วมทีมอย่างเซสโก้และคุนย่าเปลี่ยนให้เป็นประตูอยู่เสมอ และในวันเสาร์นี้ เอมเบโมก็ตั้งเป้าที่จะทำประตูแรกในเดือนพฤศจิกายน ในเกมสำคัญที่แมนยูไนเต็ดต้องดวลกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ เอาล่ะ ผมขอฝากคำถามไว้ให้แฟนบอลทุกท่านได้คอมเมนต์กันหน่อยครับ คุณคิดว่าฟอร์มของไบรอัน เอมเบโมในฤดูกาลนี้ ดีพอที่จะพาแมนยูไนเต็ดจบในอันดับท็อป โฟร์หรือไม่ จากสถิติ เอ็กซ์ เอ ที่สูงลิ่ว คุณคิดว่าเอมเบโมจะทำแอสซิสต์แตะเลข สิบ หลักได้ภายในสิ้นฤดูกาลนี้หรือไม่ คอมเมนต์คำตอบของคุณมาได้เลยครับ ใต้คลิปนี้
ข่าวต่อไป วันนี้เรามีข่าวใหญ่ที่สั่นสะเทือนวงการฟุตบอลยุโรป โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับบรรดาสโมสรยักษ์ใหญ่ทั่วยุโรป และปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็รวมอยู่ในนั้นด้วย จากรายงานจากสปอร์ตบิลสื่อดังของเยอรมนี ระบุชัดเจนว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังจับตาดูดาวรุ่งพุ่งแรงที่สุดคนหนึ่งของวงการฟุตบอลเยอรมันอย่างใกล้ชิด เขาคือเคนเน็ตไอช์ฮอร์นมิดฟิลด์ตัวรับวัยเพียง สิบหก ปี ของสโมสรแฮร์ธ่าเบอร์ลิน รายละเอียดเรื่องนี้จะเข้มข้นขนาดไหน ไปครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง ไอช์ฮอร์นสร้างประวัติศาสตร์ให้กับแฮร์ธ่าในศึกบุนเดสลีกาสองฤดูกาลนี้ ด้วยการลงเล่นระดับอาชีพครั้งแรก เมื่อเดือนสิงหาคม และกลายเป็นผู้เล่นที่อายุน้อยที่สุดที่ได้ลงสนามในประวัติศาสตร์ของดิวิชั่น สอง ของเยอรมนี ลองจินตนาการดูสิครับ เด็กหนุ่มวัย สิบหก ปี แต่ลงเล่นในลีกไปแล้วถึง แปด นัด ในตำแหน่งกองกลางตัวรับ เขาต้องมีดีในตัวอย่างแน่นอนใช่ไหมครับ ด้วยฟอร์มการเล่นที่โดดเด่นเกินวัยทำให้เขาถูกนำไปเปรียบเทียบกับตำนานมิดฟิลด์ทีมชาติเยอรมนี และยอดกองกลางของเรอัลมาดริดอย่างโทนี่โครส การเปรียบเทียบนี้ไม่ใช่เรื่องเล่นๆ เพราะแม้แต่ฟาเบียนรีส เพื่อนร่วมทีมของเขายังออกปากชื่นชมว่า เขาแทบไม่เคยเห็นใครที่มีพรสวรรค์เท่ากับไอช์ฮอร์นในวัยนี้ นี่ตอกย้ำถึงศักยภาพที่ไร้ขีดจำกัดของไอช์ฮอร์นได้อย่างดี และแน่นอนว่าพรสวรรค์ระดับนี้ย่อมไม่รอดพ้นสายตาของบรรดาทีมยักษ์ใหญ่ ในยุโรป และแมวมองของแมนยูไนเต็ดได้ตามดูฟอร์มของเขาหลายครั้ง และพร้อมที่จะเปิดฉากการเจรจาคว้าตัวแล้ว แต่หนทางไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ เพราะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องเผชิญหน้ากับการแข่งขันที่ดุเดือดสุดๆ คู่ปรับร่วมเมืองอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ คู่แข่งตลอดกาลอย่างอาร์เซนอลและลิเวอร์พูล รวมถึงทีมยักษ์ใหญ่ทั่วยุโรป ต่างก็แสดงความสนใจในตัวไอช์ฮอร์นเช่นกัน นี่คือการแย่งชิงที่แท้จริง แม้ว่าแฮร์ธาจะเพิ่งมอบสัญญาใหม่ให้กับดาวรุ่งรายนี้เมื่อช่วงซัมเมอร์ แต่พวกเขาก็ดูเหมือนจะเตรียมพร้อมสำหรับการขาย โดยได้ตั้งค่าหัวของไอช์ฮอร์นไว้สูงถึง ยี่สิบ ล้านยูโร หรือราว สิบเจ็ดจุดหก ล้านปอนด์ ตามกฎแล้วไอช์ฮอร์นจะไม่สามารถย้ายมาร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือสโมสรอื่นได้ จนกว่าเขาจะมีอายุครบ สิบแปด ปีบริบูรณ์ ซึ่งนั่นหมายความว่าพวกเขาจะต้องรอคอย แต่สำหรับดาวรุ่งพรสวรรค์ระดับนี้ การรอคอยอาจจะคุ้มค่ามากที่สุด คำถามคือ ยักษ์ใหญ่แห่งแมนเชสเตอร์ จะเดินหน้าเซ็นสัญญาล่วงหน้ากับไอช์ฮอร์นหรือปล่อยให้เขาพัฒนาฝีเท้ากับแฮร์ธาไปก่อน หรือจะรอให้เขาพร้อมที่จะย้ายไปสโมสรชั้นนำเพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์ ก่อนที่จะดึงตัวมาร่วมทีมชุดใหญ่ในอนาคต การที่สโมสรใหญ่โตทั่วยุโรป โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพรีเมียร์ลีก ต่างพร้อมทุ่มเงินมหาศาลเพื่อคว้าตัวมิดฟิลด์ดาวรุ่งวัย สิบหก ปีคนนี้ แสดงให้เห็นว่าเคนเน็ตไอช์ฮอร์นคือเพชรเม็ดงามที่ส่องประกายเจิดจรัสอย่างแท้จริง เอาล่ะ คุณคิดว่าแมนยูไนเต็ดควรทุ่มเงิน ยี่สิบ ล้านยูโร เพื่อคว้าตัวเคนเน็ตไอช์ฮอร์นมาไว้ในมือตั้งแต่ตอนนี้หรือไม่ หรือควรรอจนกว่าเขาจะพร้อมกว่านี้ ท่ามกลางคู่แข่งอย่างแมนซิตี้ ลิเวอร์พูล และอาร์เซนอล ทีมใดมีโอกาสคว้าตัวเจ้าของฉายา นิวโทนี่โครสผู้นี้ไปครองได้มากที่สุด คุณเคยเห็นฟอร์มของไอช์ฮอร์นบ้างหรือไม่ คุณคิดว่าเขาดีพอที่จะก้าวขึ้นมาเป็นมิดฟิลด์ระดับโลก อย่างที่ถูกเปรียบเทียบไว้หรือไม่ และสุดท้ายหากชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารฟุตบอลใหม่ๆจากเรานะครับ วันนี้ผมและทีมงานขอลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ